หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธมยังสรณวะกมนะปาทังพันวามาเส
บุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยันตังสเตหิดุเขนะเยยังอนัตตลักขณัง อัตวาดาตสัญญาณังสัมมเดววิโมจนัง สัมพุทโธตังปกาเสสิ ดิตสัจจานโยคินัง อุตริงปฏิเวทายะ ภาเวตุงญาณมุตตมัง ยันเตสังดิฏฐธัมมานังญาเนนุปปริกขตัง สัพพาสเวหิจิตานิวิมุตติงสุอาเสสโต ตถาญาณานุสาเรนะศาสนังกาตุมิจตัง สาธุนังอัตถสิทธทัง ตังสุตตันตัง พะนา มาเส
เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา บาราณสิยังวิหรติ อิสิปตเนมิกดาเย ตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตา รูปัญจหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นาหิดังรูปังอาบาทายสังวัตยะ ลัพเพทะจารูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติ ยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาบาทายสังวัตติ นาจลภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะหิดังเวทนาอาบาทายสังวัตยะ ลัพเพทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติ ยัสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาบาทายสังวัตติ นาจลภติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นายิดังสัญญาอาบาทายสังวัตยะ ลัพเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาบาทายสังวัตติ นาจาลภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุ นายิดังสังขาราอาบาทายสังวัตยุง ลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาบาทายสังวัตตันติ นาจลภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัญจะหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นายิดังวิญญาณังอาบาทายสังวัตยะ ละเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาบาทายสังวัตติ นาจลภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญาทาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังพันเต ยัมปนานิจังดุขังวาตังสุขังวาติ ดุขังภันเต ยัมปนานิจังดุขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติ โนเหตังภันเต ตังกิงมัญญาทาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจังดุขังวาตังสุขังวาติ ดุขังภันเต ยัมปนานิจังดุขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติ โนเหตังภันเต ตังกิงมัญญาทาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจังดุขังวาตังสุขังวาติ ดุขังภันเต ยัมปนานิจังดุขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติ โนเหตังภันเต ตังกิงมัญญาทาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจังดุขังวาตังสุขังวาติ ดุขังภันเต ยัมปนานิจังดุขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติ โนเหตังภันเต ตังกิงมัญญาทาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังดุขังวาตังสุขังวาติ ดุขังภันเต ยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติ โนเหตังพันเต ตัสมาติหะภิกขเว ยังกินจิรูปังอติตานากตปัจจุปันนัง อัจฉตังวาบหิทธาวา โอลาริกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณิตังวา ยันดุเรสันติเกวา สับบังรูปัง เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายนัตถบัง ยากาจิเวทนาอติตานากตปัจจุปันนา อาชตาวาบหิทธาวา โอลาริกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณิตาวา ยาดุเรสันติเกวา สับบาเวทนา เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายนัตถบัง ยากาจิสัญญาอติตานากตปัจจุปันนา อาชตาวาบหิทธาวา โอลาริกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณิตาวา ยาดุเรสันติเกวา สับบาสัญญา เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายนัตถบัง เยเกจิสังขาราอติตานากตปัจจุปันนา อาชตาวาบหิทธาวา โอลาริกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณิตาวา เยดุเรสันติเกวา สัพเบสังขารา เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายดัตถบัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนัง อาชตังวาบหิทาวา โอลาริกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณิตังวา ยันดุเรสันติเกวา สัพบังวิญญาณัง เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายดัตถบัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก รูปัสมิงปินิพินดติ เวทนายปินิพินดติ สัญญายปินิพินดติ สังขาเรสุปินิพินดติ วิญญาณสมิงปินิพินดติ นิพพินดังวิรัชติ วิรากาวิมุจจติ วิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติ ขีนาชาติ วุสิตังระหมจริยัง กตังกรณียัง นาปรังอิทตายาติปชานาติติ อิดัมโวจะภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันดุง อิมัสมินจปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเน ปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาดายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุ ติ